สวัสดีเช้าวันใหม่ ฉันได้รับความอุดมสมบูรณ์ในแบบที่คาดหวังและไม่คาดคิด ฉันมีความมั่นใจมากขึ้นในความสามารถของฉันในการสร้างชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันกำลังทำตามแรงบันดาลใจและข้อมูลเชิงลึก และฉันเชื่อมั่นในคำแนะนำภายในของฉัน ฉันกำลังให้และรับสิ่งที่ดีและทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันได้รับความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่รู้จักความเหน็ดเหนื่อย ฉันกำลังสร้างชีวิตของฉันตามความเชื่อที่โดดเด่นของฉัน และฉันกำลังปรับปรุงคุณภาพความเชื่อเหล่านั้น ฉันกล่าวคำขอบคุณสำหรับพรที่ยอดเยี่ยมทั้งหมดในชีวิตของฉัน ฉันตื่นนอนตอนเช้าด้วยหัวใจที่กตัญญูและใจที่เปิดกว้าง ฉันดึงดูดสถานการณ์เชิงบวกและผู้คนเชิงบวกเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเชื่อในตัวเองและจิตใจของตัวเอง ทุกที่ที่ฉันมอง ฉันเห็นโอกาสที่จะนำความมั่งคั่งมาสู่ชีวิตของฉัน ความฝัน ความกลัวที่กำลังปรากฏต่อหน้าฉัน ฉันไม่กลัวกับอะไรทั้งนั้น ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความสุขและความอุดมสมบูรณ์ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาสู่ชีวิตของฉัน ฉันนึกภาพชีวิตในอุดมคติของฉัน และดูมันประจักษ์ขึ้นต่อหน้าฉันทุกวัน ฉันมีพลังในการสร้างความเป็นจริงในชีวิตของฉัน จักรวาลจัดหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับฉันอย่างต่อเนื่อง ฉันมีเงินเพียงพอที่จะตอบสนองความต้องการของฉันเสมอ ฉันซาบซึ้งทุกอย่างที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันเปิดกว้างและพร้อมที่จะดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้ามาสู่ชีวิตของฉัน วันของฉันเต็มไปด้วยโอกาสและความสำเร็จมากมาย ยิ่งฉันรักตัวเองมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งมีความรักมากขึ้นเท่านั้น ฉันพยายามอย่างต่อเนื่องที่จะยกระดับการสั่นสะเทือนของฉัน ผ่านความคิด ความพูด และการกระทำที่ดี ฉันกำลังมีส่วนร่วมอย่างมีความหมายต่อโลก และฉันได้รับการชดเชยอย่างน่าพิศวงสำหรับการสนับสนุนของฉัน ฉันยินดีที่จะเชื่อว่าฉันเป็นผู้สร้างประสบการณ์ชีวิตของฉันเอง ฉันยินดีที่จะเชื่อว่าการเพิ่มการสั่นสะเทือนของฉัน ฉันจะดึงดูดสิ่งที่ฉันต้องการเสมอ ฉันคู่ควรกับความรัก ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ ความสุข ฉันยินดีที่จะเชื่อว่าการมุ่งเน้นไปที่การรู้สึกดี ฉันตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีกว่ามาสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่าในชีวิตของฉันเสมอ ฉันดึงดูดประสบการณ์ทั้งหมด ฉันดึงดูดการเชื่อมต่อที่มีความหมายในใจของฉันกับจักรวาล ฉันดึงดูดสิ่งที่มีความหมายสำหรับฉัน และคนที่รักฉัน สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันขอบคุณเช้าวันใหม่ ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่ทำให้ฉันมีความสุขและสบายใจ ฉันเชื่อว่าสิ่งที่มีความหมายสำหรับฉัน เป็นของฉันอยู่แล้ว ไม่ว่ามันจะเป็นของฉันอย่างไร เมื่อไหร่ก็ตาม ฉันคู่ควรกับตอนจบที่สวยงาม และการเริ่มต้นที่น่าตื่นเต้นเสมอ ฉันยอมให้เสียงของฉันถูกได้ยิน ความคิดของฉันถูกแสดงออก และวิสัยทัศน์ของฉันถูกมองเห็น ฉันเปิดรับสิ่งที่ได้ผลลัพธ์สำหรับฉัน ฉันเปิดรับความอุดมสมบูรณ์ ฉันเปิดกว้างที่จะเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงสุดของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณชั่วนิรันดร์สำหรับพรทั้งหมดที่ฉันมีในชีวิต ขอบคุณเช้าวันใหม่ ฉันมีความสุข และขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันได้รับทุกวัน ขอบคุณเช้าวันใหม่ ที่ฉันเตือนตัวเองอย่างต่อเนื่อง ให้สนุกกับความดีทั้งหมดที่ฉันมีในชีวิต ฉันแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้งสำหรับก้าวเล็กๆที่ฉันประสบความสำเร็จในแต่ละวัน ฉันขอบคุณเช้าวันใหม่สำหรับลมหายใจเข้าออก ฉันกำลังนำความกตัญญูมาสู่ชีวิตของฉันมากขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ฉันจะจดจ่ออยู่กับก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนก็ตาม ชีวิตของฉันมีความหมายและสำคัญเสมอ ฉันเป็นผู้มีส่วนร่วมที่มีคุณค่าต่อความดีที่ยิ่งใหญ่กว่าเสมอ ขอบคุณเช้าวันใหม่ ฉันมีค่า เพราะฉันพูดอย่างนั้น คุณค่าของฉันอยู่ในมือของฉัน ขอบคุณเช้าวันใหม่ ที่ทำให้ฉันปลดปล่อยความกดดันที่ฉันถูกกดดันด้วยตัวเองและคนรอบข้าง ฉันอนุญาตให้ตัวเองเชื่อมั่นในตัวเอง คำแนะนำ และสัญชาตญาณของฉัน ขอบคุณเช้าวันใหม่ ความดีทั้งหมดในชีวิตของฉันมาหาฉัน อันเป็นผลมาจากความดี ความเต็มใจที่จะพบความสุขในแต่ละช่วงเวลาของฉัน ทุกคำพูดที่ฉันแสดงออกกลับมาหาฉันทวีคูณ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้กำลังเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์สูงสุดของฉัน ขอบคุณเช้าวันใหม่ ที่ฉันรู้ว่าจะมีอุปสรรค แต่ฉันมีกำลังที่จะผ่านมันไปได้ ขอบคุณเช้าวันใหม่ ที่ฉันเลือกที่จะใจดีกับตัวเองและรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข สวัสดีเช้าวันใหม่ ฉันได้รับความอุดมสมบูรณ์ในแบบที่คาดหวังและไม่คาดคิด ฉันมีความมั่นใจมากขึ้นในความสามารถของฉันในการสร้างชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันกำลังทำตามแรงบันดาลใจและข้อมูลเชิงลึก และฉันเชื่อมั่นในคำแนะนำภายในของฉัน ฉันกำลังให้และรับสิ่งที่ดีและทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันได้รับความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่รู้จักความเหน็ดเหนื่อย ฉันกำลังสร้างชีวิตของฉันตามความเชื่อที่โดดเด่นของฉัน และฉันกำลังปรับปรุงคุณภาพความเชื่อเหล่านั้น ฉันกล่าวคำขอบคุณสำหรับพรที่ยอดเยี่ยมทั้งหมดในชีวิตของฉัน ฉันตื่นนอนตอนเช้าด้วยหัวใจที่กตัญญูและใจที่เปิดกว้าง ฉันดึงดูดสถานการณ์เชิงบวกและผู้คนเชิงบวกเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเชื่อในตัวเองและจิตใจของตัวเอง ทุกที่ที่ฉันมอง ฉันเห็นโอกาสที่จะนำความมั่งคั่งมาสู่ชีวิตของฉัน ความฝัน ความกลัวที่กำลังปรากฏต่อหน้าฉัน ฉันไม่กลัวกับอะไรทั้งนั้น ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความสุขและความอุดมสมบูรณ์ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาสู่ชีวิตของฉัน ฉันนึกภาพชีวิตในอุดมคติของฉัน และดูมันประจักษ์ขึ้นต่อหน้าฉันทุกวัน ฉันมีพลังในการสร้างความเป็นจริงในชีวิตของฉัน จักรวาลจัดหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับฉันอย่างต่อเนื่อง ฉันมีเงินเพียงพอที่จะตอบสนองความต้องการของฉันเสมอ ฉันซาบซึ้งทุกอย่างที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันเปิดกว้างและพร้อมที่จะดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้ามาสู่ชีวิตของฉัน วันของฉันเต็มไปด้วยโอกาสและความสำเร็จมากมาย ยิ่งฉันรักตัวเองมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งมีความรักมากขึ้นเท่านั้น ฉันพยายามอย่างต่อเนื่องที่จะยกระดับการสั่นสะเทือนของฉัน ผ่านความคิด ความพูด และการกระทำที่ดี ฉันกำลังมีส่วนร่วมอย่างมีความหมายต่อโลก และฉันได้รับการชดเชยอย่างน่าพิศวงสำหรับการสนับสนุนของฉัน ฉันยินดีที่จะเชื่อว่าฉันเป็นผู้สร้างประสบการณ์ชีวิตของฉันเอง ฉันยินดีที่จะเชื่อว่าการเพิ่มการสั่นสะเทือนของฉัน ฉันจะดึงดูดสิ่งที่ฉันต้องการเสมอ ฉันคู่ควรกับความรัก ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ ความสุข ฉันยินดีที่จะเชื่อว่าการมุ่งเน้นไปที่การรู้สึกดี ฉันตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีกว่ามาสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่าในชีวิตของฉันเสมอ ฉันดึงดูดประสบการณ์ทั้งหมด ฉันดึงดูดการเชื่อมต่อที่มีความหมายในใจของฉันกับจักรวาล ฉันดึงดูดสิ่งที่มีความหมายสำหรับฉัน และคนที่รักฉัน สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันขอบคุณเช้าวันใหม่ ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่ทำให้ฉันมีความสุขและสบายใจ ฉันเชื่อว่าสิ่งที่มีความหมายสำหรับฉันเป็นของฉันอยู่แล้ว ไม่ว่ามันจะเป็นของฉันอย่างไร เมื่อไหร่ก็ตาม ฉันคู่ควรกับตอนจบที่สวยงาม และการเริ่มต้นที่น่าตื่นเต้นเสมอ ฉันยอมให้เสียงของฉันถูกได้ยิน ความคิดของฉันถูกแสดงออก และวิสัยทัศน์ของฉันถูกมองเห็น ฉันเปิดรับสิ่งที่ได้ผลลัพธ์สำหรับฉัน ฉันเปิดรับความอุดมสมบูรณ์ ฉันเปิดกว้างที่จะเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงสุดของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณชั่วนิรันดร์สำหรับพรทั้งหมดที่ฉันมีในชีวิต ขอบคุณเช้าวันใหม่ ฉันมีความสุข และขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันได้รับทุกวัน ขอบคุณเช้าวันใหม่ ที่ฉันเตือนตัวเองอย่างต่อเนื่อง ให้สนุกกับความดีทั้งหมดที่ฉันมีในชีวิต ฉันแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้งสำหรับก้าวเล็กๆที่ฉันประสบความสำเร็จในแต่ละวัน ฉันขอบคุณเช้าวันใหม่สำหรับลมหายใจเข้าออก ฉันกำลังนำความกตัญญูมาสู่ชีวิตของฉันมากขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ฉันจะจดจ่ออยู่กับก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนก็ตาม ชีวิตของฉันมีความหมายและสำคัญเสมอ ฉันเป็นผู้มีส่วนร่วมที่มีคุณค่าต่อความดีที่ยิ่งใหญ่กว่าเสมอ ขอบคุณเช้าวันใหม่ ฉันมีค่า เพราะฉันพูดอย่างนั้น คุณค่าของฉันอยู่ในมือของฉัน ขอบคุณเช้าวันใหม่ ที่ทำให้ฉันปลดปล่อยความกดดันที่ฉันถูกกดดันด้วยตัวเองและคนรอบข้าง ฉันอนุญาตให้ตัวเองเชื่อมั่นในตัวเอง คำแนะนำ และสัญชาตญาณของฉัน ขอบคุณเช้าวันใหม่ ความดีทั้งหมดในชีวิตของฉัน มาหาฉัน อันเป็นผลมาจากความดี ความเต็มใจ ที่จะพบความสุขในแต่ละช่วงเวลาของฉัน ทุกคำพูดที่ฉันแสดงออก กลับมาหาฉันทวีคูณ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้กำลังเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์สูงสุดของฉัน ขอบคุณเช้าวันใหม่ ที่ฉันรู้ว่าจะมีอุปสรรค แต่ฉันมีกำลังที่จะผ่านมันไปได้ ขอบคุณเช้าวันใหม่ ที่ฉันเลือกที่จะใจดีกับตัวเอง และรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข